แต่ตามจริงเสื้อตัวนี้เนี่ยแจกได้อยู่นะ แต่ข้างในมันเป็นแขนกุด เอา รอพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ก็ไม่แจกเหมือนเดิมแหละ
ตัวนี้ป๊ายปายซื้อมานะใช่ไหมตัวสีแดง
ใช่ครับผม
สีแดงซื้อมามันจะขายต่อผมผมว่าไม่เสือซื้อต่อไหมพันเท่าไหร่
ค่ะ ขายต่อ 1,200
ไม่ได้ขายผม1,200ครับพี่น้อง ประเดี๋ยวผมเสื้อมันไม่เข้ากับทีมไงนก ซื้อต่อกูไหม1,200ขาย
เป็นการตลาด
ว่าแจกป่ะ
ไม่แจก
ฮะ
ไม่แจก เอา
เสื้อตัวนี้เริ่มต้นที่200,000ครับ
โอ้ย
เอาเถอะ
250,000ไป
200,000ฮะ 400,000เก็บเอาเงินไว้ให้ผัวตัวเองที่บ้านเถอะ เปย์แต่ผู้ใส่นี่แหละครับ จึงอยากจะบอกครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ FC ทุกท่าน ตอนที่เริ่มติดตามนุกปายครับ คนที่ยังไม่มีผัวก็ยังไม่มีผัวมาถึงตอนนี้ ส่วนคนที่มีผัวอยู่แล้ว ตั้งแต่เราติดตามกันตั้งแต่แรกมาจนปัจจุบันนี้ เลิกกับผัวเกือบทุกคนครับ หน้าเวทีและใน stream live ทุกวันนี้เราจึงมีแต่คนที่โสดเพราะว่าติดศิลปินจนหัวปักหัวปั๊ม เงินทำงานมาได้ไม่ให้ผัวให้ลูกสักบาทเอามาให้กับนุกปายอย่างเดียว10 นิ้วนุกพนมมือ โอ้ย10 นิ้วนุกอดลขอก้มลงกราบพี่น้อง FC ทุกท่าน ขอบคุณ ที่ให้พวกเรา ได้เป็นส่วนหนึ่งของมือที่3ในครอบครัวทุกคนครับ
เหมือนจะดีนะ เหมือนจะดีแล้วขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขามอบ